อวสานสุดเสียงพระจันทร์เอียงลงไม้เอามันคือเป็นทำนองมันยิ่งเหมือน
เอาจีรับทำนองไหนกันอ่ะ
ก็เขียนขึ้นจังซั่นเนาะพระอาทิตย์ไกลสิย้ายมาขึ้นสู่นภา อีกกับศรัทธาเจ้าได้ทำบุญเพื่อประโยชน์หวังอยากบ่มทวนหายจังทำสร้างส่วนบุญพอได้ลงทุนสร้างทำท่านหลายอย่างแม่ได้ลงทุนสร้างทำท่านหลายอย่างถึงหมอลำก็ได้จ้างมาลองซอยงานถึงอาจารย์สงฆ์เจ้าได้นำมาเทศโจทย์ถวายพระทุกท่านหลายด้านเตียได้ทำหวังอยากเมื่อสู่กรรมปราสาทวิมานทองจังได้ปองปัจจัยทอดท่านถวายนอมพอได้ท่านลงแล้วมีหมอลำมาเสพแห่เปียในท่านทอดแล้วบุญให้อยู่เลื่อมงำเงินจ้างหมอลำนั่นก็คือกันกับท่านทอดเด้อแม่เด้อผลก็ได้ดังแมงคือท่านให้พระสงฆ์อันแนวปากว่าให้ใจอย่าห่วงน้ำสับเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อผลพลาสินท่านเสียบ่ครบสมบูรณ์หักจมน้ำทางกลจ้างถือผมหมอลำหน่อยเสียงพ้อยพ้อยบ่เข้าทาง ย่านไหลนี่ย่านบ่สมศรัทธาผู้เพิ่นไปว่าจ้างอภัยบางว่าลองเย้าสาธุเด้อ สาธุเด้อชินกรขอเชิญเอาเท้าจาตุลงทั้งสี่ธรณีนาถน้อยมาพร้อมสี่พระองค์เทวดาอยู่ทรงพื้นโลกโลกาให้มาเป็นสักขีที่ห่วมท่านวันนี้สุขครั้งนั้นให้มีสุขตลอดทั่วทั้งครอบครัวพี่น้องเจริญขึ้น คู่สู่คนเจริญขึ้น คู่สู่คนเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อ โอ้ยนา โอ้ยละนา บ่ท่านในเครื่องเด้นี่ นิดเดียวนึงเนี่ยเอานิดเดียวนะ ไปฟังเทิงหันเด้อพี่น้องเด้อพ่ออยู่ไสทักได้อยู่หม้องหันละลังเทียบ่ลำเทิงหันก็มีในบ่ลำซุ่มนี่เอาเต้ยเวลาบัดนี้ สมควรแล้วหนาสมควรแล้วหนาขอเอ่ยคำลาท่านผู้ฟัง
เอามันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
มันเสียงไง
เอาลบคุณสูงสูงแล้วเนาะ
ให้แบบนี้ศีลบ่ สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะเอาลองมึง
โอ้ยว่ามันจีในโลกสากลับ
สมควรแล้วนะขอเอ่ยคำลาท่านผู้ฟังให้มีอายุ มันอังสุขังพาลังมีความสุข ทุกวันให้เพียงพร้อมกันพวกญาติพี่น้องปรารถนาเงินทองให้ตอบสนองท่านตาให้ตอบสนองท่านตามลาลาไปก่อนเด้อขอให้ท่านเธอขอให้ท่านเธอนั้นจงสุขีทุกคำในยามลาตีทุกคำในยามลาตีฟันดีฟันดีกันทุกท่านสมปรารถนาบรรดาแฟนๆสมปรารถนาบรรดาแฟนๆลากะละแม่นลาแล้วลากะละแม่นลาแล้วคือเฮือแก้วมันไก่ตาฟังดอกสะมังกะสิเหลืองล้วนต้นต้นคอยแม่นสังลา ลาก้อนเออทานลาก้อนเออทานผู้อาจารย์ขั้นเจ้าน่ะใหญ่อยู่สบายกะละแม่นผู้เฒ่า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 โอ้ยสมเจ้าคู่สุคนนั้นลานา นานวลนามลานา นานวลนาอยุธยามันเป็นกรุงเก่ามันเหงามันซึมบ่ลืมได้ผมขอลาลงก่อนเด้อก่อนเด้อก่อนเด้อผมขอลาลงไปก่อนเด้อก่อนเด้อก่อนเด้อโชคดีมีชัยสุคนเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนนอนหลับฝันดีนะครับพอกันไม่ได้พี่น้องเด้อมีหยังเสียวก็พ่อแม่พี่น้องเขาทั้งผลบ่ ฝากความถึงพ่อใหญ่บ่
ก็คันมีโอกาสได้เว้าเที่ยนี้ก็สิบ่เว้าหลาย
อัน
ครับสมมาพาควรก็สิเว้าน้อยๆเข้มๆ
วางไหน
เกลือ
โอ้ยมันเข้มโพดเอาเข้มพอดีพอแห้งมันมันมันเข้มโพดนึง
เอาเข้มพอดีพองามนี่เนาะ
เออพองามนี่เอา
ผงชูรสกันนะ
โอ้ยมันหวานเลี่ยนโพด เอาน้ำตาลใส่น้อยไป
ก็สิเป็นเอี้ยเลี่ยท่อนแล้วบัดเนี่ยทั้งผงชูรสทั้งน้ำตาลมันสิได้เป็นตากินเนาะ
อีหยังนี่
เต้ยทางอุบลแน่ว่าซั่น ถ่ายทอดสด อีกไหมนะเด้อว่าซั่น
ครับเดี๋ยวมื้อรุ่นเดี๋ยวสิมาคือครับเดี๋ยวสิมาใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มสิรินแล้วสันนี้เดือนเนี่ย
ฟ้าเหลี่ยมมามีบมามีบแล้ว
เออ ฟ้าเหลี่ยมแล้ว เอาพี่ซาลุนบ่ ห้องกะมา
อืม
โอ้เอาขออภัยเด้อเอาสั่นเบิ่งย้อนหลังเด้อล่ะเด้อ
สวัสดีครับ
เอาสุขุสุคนนะครับโชคดีไม่ใช่สุขุสุคนฝากติดตามผลงานน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อผลงานกับอยู่ไสก็อยู่นำคู่นี่ล่ะ
อยู่หม้องเดียวกันนั่นล่ะ
เออเอา
แต่กันบ่ได้ดอกหมอลำพวกหมู่นี้
เออ เด้อพี่น้องเด้อ
ย่างนำก้นกันออกมาต่อก้นกันปานแมงเม่าต้นรถปีกถอดปีก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้กับน้องเด้อเคลียร์ไอ้กับน้องเด้อ
โอ้ยมาเขินกันแฮงเด้อ
มันบ่เขินดอกไสนั่นน่ะ เห็นบ่
พุ่นน่ะโอ้ยปานหัวล้านขายยาปลูกผมมาโลดเว้ย
ไอ้ นั่นอืม มันสิเกินกันปานใดเด้อเนี่ย นี่ เห็นบ่ เอาจะสะรออะไรถอมมันเดี๋ยวผู้ฟังเขาสิบ่เบิ่งกันหมอลำเด้เขาเบิ่งแต่หมอแคนเด้บัดนี้
นี่ล่ะบัดยามจ้างก็จ้างแต่หมอแคนไปอย่างเดียวบ่ต้องจ้างหมอลำ
เอาโชคดีไม่ใช่สุขุสุคนครับสวัสดีครับ